ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เมย์เอง วันนี้มีคอลลาเจนหนึ่งตัวมานำเสนอ ตัวนี้เอง D10 Plus นะคะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เมย์จะทานเมย์มีปัญหาเรื่องสิว จุดด่างดำ แล้วก็ผิวหมองคล้ำไม่ใส เมย์เป็นคนผิวขาวเหลืองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขาวมากขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนเหลืองออกเหลืองเลย จะไม่โดดเรื่องขาวเนาะ แต่ว่าข้อดีของ D10 Plus ก็คือ 1 ราคาถูก 2 คอลลาเจนไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปสำหรับความต้องการของร่างกาย 3 ส่วนผสมเยอะมาก 4 ก็คือขายง่ายนะคะ 5 ก็คือตัวนี้ มันช่วยในเรื่องของ การลดการปวดประจำเดือนได้นะคะ และ 6 รสชาติอร่อยเวอร์ ต่อไปก็คือ สิ่งที่จะบอกก็คือหลังจากที่เมย์ได้ทานไปแล้ว 2 เดือน แล้วก็เดือนนี้เข้าเดือนที่ 3 แล้วนะคะ ทานไปทั้งหมด 6 กล่อง แล้วอันนี้เป็นกล่องที่ 7 แล้ว ซึ่งกำลังจะหมดอีกแล้ว ข้างในจะเป็นแบบนี้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เป็นซองสวยงามนะคะ 1 ซอง 15 กรัม และ 1 กล่อง 15 ซอง โอเคนะคะ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ เห็นปะ 644 บาทนะคะ แต่วันนี้เอาโปรมาฝากอีกแล้ว 1 กล่อง 495 บาท ตอนนี้เมย์รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วก็ VIP ทุกคนรับตัวแทนจำหน่ายทั้งหมด สนใจสามารถติดต่อขอเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่หน้าแฟนเพจเลย หน้าแฟนเพจของ D10 Plus Shop ซื้อ 1 แถม 1 ได้ที่นี่นะคะ search เข้าไปหาเลยแล้วก็จะเจอนะคะ ลิงก์ตรงไหนที่บอกว่ารับตัวแทนจำหน่ายก็คือเมย์ปักหมุดไว้ให้แล้ว ง่ายต่อการหานะคะ ปักหมุดไว้เลยให้เห็นชัดๆว่ารายละเอียดเรามีอะไรบ้าง แล้วก็ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายนั้นมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็มีแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้มาบอกว่าหลังจากที่ทานได้ 2 เดือน เห็นไหมว่าหน้าไม่ใสมาก แต่ว่ายังมีรอยสิวอยู่เพราะว่าเมย์แพ้เป็นคนแพ้น้ำง่ายเนาะ แต่ว่าจากที่ดูใสปะล่ะใสมาก ใสมากจริงๆ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้ววันนี้มีของฝากมาให้ VIP ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกันกับของฝากเล็กๆน้อยๆ จากที่ไป ไปแม่สายมาก็เลยเอามาให้นะคะอันนี้ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละไปแล้วอย่าลืมฟังนะคะ สำหรับ D10 Plus ซื้อง่าย แล้วก็มีประโยชน์นะคะ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถซื้อได้เพราะว่าราคาไม่แพงเกินไป แล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไปขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถเก็บเงินซื้อได้นะคะ ต่อเดือน ซึ่ง ซื้อเยอะก็ยิ่งถูกลงอีกนะคะ ยังไงสนใจโปรโมชั่นไหนก็ inbox มาสอบถามได้ทางแฟนเพจเนาะ เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยตอบตลอดเวลานะคะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้แหละไปละค่ะ